สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปเที่ยว Japan ค่ะ หรือว่าญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็เดินทางจากประเทศอเมริกานะคะที่มินนิแอโปลิสนะคะ ใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้น ประมาณ สิบสาม ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปญี่ปุ่นกันค่ะ เดี๋ยวตามไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Japan หรือว่าญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ แต่วันนี้เราจะพาไปตะลุยโตเกียวกันนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกแล้วนะคะ หลังจากที่ผ่านด่านตมแล้วก็ด่านศุลกากรหรือว่า custom เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เดือนกันยายนนะคะ ปี สองห้าหกหก ก็ขอแนะนำว่าใครที่จะมาญี่ปุ่นนะคะ เข้าไปลงทะเบียนแล้วก็ เพื่อที่จะได้ คิว อาร์ code นะคะ มาสแกนเพื่อผ่านด่านตมแล้วก็ custom นะคะ โดยเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ Japan Visit Web นะคะค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะคะ ให้เข้าไปที่ด้านบนตรงนี้นะคะ Register นั่นเองค่ะ ลงทะเบียน หลังจากนั้นเราก็คลิกที่ Sign up for new account นะคะ ตรงนี้เลย จากนั้นให้กดติ๊กถูกทั้งสองอันนะคะ แล้วก็กด next ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาลงทะเบียนอีเมลของเรานะคะ แล้วก็สร้าง รหัสนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็กดตรงนี้นะคะ ยืนยันตัวตนแล้วก็ create account ได้เลย สำหรับคนที่เคยลงทะเบียนแล้วนะคะ เราก็สามารถกด login เข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้าหน้า login แล้วนะคะ เราก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์อย่างนี้นะคะ เขาก็จะมี ให้เรากรอกข้อมูลนะคะสำหรับคนที่ลงทะเบียนใหม่ ก็จะมีพวกข้อมูลชื่อ เลขพาสปอร์ตของเรานะคะ วันที่เดินทางไปถึงประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ที่อยู่โรงแรมที่เราจะไปพักนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็ทำตามตามขั้นตอนได้เลยนะคะ เขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลเสร็จสรรพนะคะ แล้วก็จะมี คิว อาร์ code มาให้เราค่ะ ตัว คิว อาร์ code ที่เราได้มานะคะ เราก็สามารถใช้ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ตมที่สนามบินนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ศุลกากรด้วยค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีถามว่าจะใช้ คิว อาร์ code สำหรับ tax free หรือเปล่านะคะ เพื่อว่าตัว คิว อาร์ code tax free ตัวนี้เนี่ยเขาก็ จะสามารถเอาไว้ใช้กับร้านค้าที่รับ tax free นะคะ เพื่อที่สแกนที่ร้านค้าได้เลย แล้วก็ไม่ต้องเสีย tax นั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเข้ามาเราก็สามารถลงทะเบียน ของครอบครัวหรือว่าแฟนนะคะ คนอื่นที่เราไปด้วยกันได้นะคะ โดยไม่ต้องแบบสร้าง Account ใหม่เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เคยไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถล็อกอินเข้ามาที่ Account เดิมนะคะ แล้วก็กดลงทะเบียนใหม่เพื่อเปลี่ยนแปลงข้อมูลพวกวันเดินทางหรือว่า โรงแรมที่เราจะไปพักนั่นเองค่ะ ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะนั่งรถไฟนะคะ ออกไปยังที่พักของเรานะคะ แล้วก็ครั้งนี้ที่เรามาเนี่ยเราเลือกพักที่ Ueno นะคะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถไฟไปที่พักกันค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่สนามบินฮาเนดะนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่มาลงฮาเนดะเนี่ยเราก็ ขึ้นมาที่ชั้นสองนะคะ จากนั้นเราก็เดินตรงไปตรงสถานีรถไฟได้เลยค่ะ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจหรือว่างงนะคะ สามารถมาตรงตรงนี้ได้เลยนะคะ มีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือเราค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบัตรพาสโมซึ่งเราสามารถซื้อได้ที่นี่เช่นกันค่ะ ถึงวันแรกเราก็มาเริ่มที่นี่เลยค่ะ ตลาดเอเมโยโกะนะคะ ที่ Ueno นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สองแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปโตเกียวทาวเวอร์กันค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลย
นี้ที่มานะคะ อากาศก็จะครึ้มครึ้มอึมครึมหน่อยนะคะ มีเมฆเยอะเลย แล้วก็อากาศร้อนอบอ้าวมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูกันว่าเราจะเห็นวิวสวยแค่ไหนค่ะ ไปกันเลย
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ไปตั๋วขึ้นไปที่โตเกียวทาวเวอร์นะคะ โดยเราเลือก ขึ้นไปที่ main deck นะคะ สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เยนค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงด้านบนที่โตเกียวทาวเวอร์แล้วนะคะ ที่ด้านบนนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น main deck นะคะ เราก็จะเห็นมุม สามร้อยหกสิบ องศาของเมืองโตเกียวกันเลยค่ะ ค่ะที่นี่เขาก็จะมีเป็นพื้นกระจกนะคะ ให้เรามองลงไปหวาดเสียวเล่นๆกันค่ะ นี่เราก็มาเดินลองดูนะคะ ตอนแรกๆก็กล้าๆกลัวๆนะคะ แต่ว่าเดินไปก็ผ่านมาได้ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สถานีชิมบาชินะคะ ตอนนี้เราจะมาตามรอยราเมงข้อสอบค่ะ หรือว่าอิชิรันราเมนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวตามไปดูว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะคะ สมตามที่คนรีวิวกันไว้หรือเปล่านะคะ ค่ะแล้วสาขานี้นะคะเขาก็อยู่ใกล้กับสถานีชิมบาชินะคะ เห็นรีวิวบอกว่าสาขานี้หายากอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองไปเดินดูค่ะว่าหายากหรือเปล่านะคะ นี่นะคะก็หาไม่ค่อยยากนะคะ ก็เจอตึกก็จะมีป้ายให้เห็นอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เดินเข้าไปด้านบนได้เลยค่ะ ด้านบนนะคะ เข้าไปถึงเขาก็จะเป็นตู้ให้กดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอกดมาแล้วก็จ่ายเงินนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นเชิญเราไปนั่งที่โต๊ะ แล้วก็เลือกข้อสอบอีกทีค่ะ แล้วก็โต๊ะ ค่ะแล้วตอนนี้ก็เข้ามานั่งที่โต๊ะของเราแล้วนะคะ เขาก็จะมีเป็นตัวกระดาษเมนูนะคะ หรือว่าข้อสอบนั่นเองค่ะ ให้เรามา ติ๊กเลือกนะคะ ว่าเราต้องการน้ำซุปเข้มข้นไหม ต้องการเผ็ดมากน้อยแค่ไหน ต้องการหมู ต้องการไข่หรือเปล่านะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังรอราเมงนะคะ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ใน โต๊ะหรือว่าขอบใช่ไหมคะที่เขาเรียกกัน เนี่ยค่ะ
失礼いたします。対応は次とお気をつけください。はい、失礼いたします。
うん。
失礼いたします。
うん、ありがとう。
失礼いたしました。
อืม